และมาถึงช่วงเรื่องราวของความสวยนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นคนสวยคนหนึ่งนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธออาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะยังสวยไม่พอ วันนี้เนี่ยเธอได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง แล้วก็ทำให้เกิดมีความสุขความสวย วันนี้เราจะได้พูดคุยว่าที่มาที่ไปของเธอนั้นเป็นอย่างไรกับคุณดารันจิติกรวิทย์นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้ก็สวยแล้ว
เออ
ก่อนหน้าที่บอกว่ายังไม่สวยเนี่ยตอนนั้นมีปัญหาอะไรหรอ
ก็จะเป็นคนผิวไม่ดีนะคะ แล้วก็มีปัญหาหน้ารูขุมขนกว้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีริ้วรอยค่ะหน้าจะ
อืม
อืม
หมองจะไม่ใสอย่างเงี้ยค่ะ
สาวๆเหรอฮะเป็นแล้วเหรอฮะ
อ่าแล้วตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นแก้ไขปัญหาก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแก้ปัญหายังไง
ไปทำอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ดารันก็ใช้ทั่วไปอะค่ะ ไม่ได้ไปเอ่อคลินิกอะไรเลยก็คือใช้ครีมใช่ค่ะ
แต่ซื้อครีมมาใช้เยอะแยะไปหมด
เขาโฆษณาอะไรยังไงที่ไหนก็ไปซื้อมาใช้
หลายยี่ห้อ ก็ดี ใช่ค่ะ
จะเป็น
อ่าฮะ
อือฮึ
แบบเคาน์เตอร์แบรนด์ก็ใช้
ค่ะ
สมุนไพรอะไรต่างๆก็ใช้
แล้วก็ใช้ค่ะ
แล้วเป็นไง
แล้วมันเป็นไง
ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ก็ไม่ดีก็คือตามวัยเราเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
แล้วมาค้นพบผลิตภัณฑ์ของเราได้ยังไง
ก็ดูในทีวีอะค่ะ
อ่าฮะ
ใช่เห็นโฆษณามันเป็นงานวิจัยเรามีความรู้สึกว่ามันน่าใช้อย่างเงี้ยค่ะก็ได้ลองใช้
บอกไปสิว่าเห็นอาจารย์
ใช่
เออ
แล้วจริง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 ๆดารันดูในอาจารย์ในทีวีหน้าโอ้โหอาจารย์หน้าดีเด้งใช่ตัวจริงยิ่งเด้งด้วย
เนี่ย เด้งเด้ง เด้งเนี่ย อืมดูดิหน้าแดงแล้วนั่นแหละ
ก็เลยสนใจ แล้วอาจารย์เวลาอาจารย์พูดนี่แบบโอ้โหน่าใช้มากก็เลยโอ้น่าสนใจนะคะ
อันที่มันเรื่องจริงนะดารานคือตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเวลานี้เนี่ยเวลาไปงานเลี้ยงศิษย์เก่าเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนฝูงก็ชอบมาแซว
อืม
รุ่นเดียวกันนะเป้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าเราจะอ่อนแล้วก็
เพื่อนเผลอยกมือไหว้อ่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเเวลาไปเจอพวกลูกศิษย์รุ่นต้นๆสมมติว่าเราสอนหนังสือมาสี่สิบปีถ้าไปเจอพวกที่เราสอนเมื่อประมาณสักสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์หน้าผมแซงอาจารย์ไปแล้วเขาจะพูดอย่างนี้เลยนะคะ
เออ อันนี้ก็ไหว้ลูกศิษย์อีก
อ่า และส่วนบางคนพอเราบอกอายุหกสิบสองเกษียณแล้วจริงอ่ะไม่น่าเกษียณนะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยแล้วมันไม่เกิดจากอะไรเลยเกิดจาก
อืม
Seven Miracle
อ่ะตอนแรกที่ที่มารู้จักมีใครแนะนำยังไงบอกยังไงครับ
ก็ดูในทีวีอย่างที่เรียนให้ทราบใช่ค่ะ
อ่ะก็จากทีวี เสร็จแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะก็คือสั่งมาใช้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เลยเหรอ
ใช่ใช่เห็นอาจารย์แล้วมีความรู้สึกว่าโอ้มันได้มาตรฐานแล้วก็
เออ
อาจารย์การันตีมากแล้วดูผิวหน้าอาจารย์ดี
คือได้ฟังจากในโทรทัศน์รายการ
ใช่
คือถ้าพี่พูด
โทรทัศน์
ใช่ค่ะ
เฉยๆก็ไม่เห็นหน้าพี่เนี่ยเขาไม่เชื่อหรอก
ค่ะ
ศรัทธา
ค่ะใช่
ก็เลยเอามาใช้
ใช่ค่ะก็มาใช้
แล้ว
แล้วรู้สึกคือต้องบอกเวอร์มากรู้สึกตั้งแต่คืนแรกเหมือนที่อาจารย์พูดจริง
ใช่ มันเนียนขึ้นจริงๆเลยนะคือสมมติว่าต้นต้นทาเสร็จแล้วนะ
หน้าเนียนมากเลย
ครับ
แล้วต้นเอามือทำเงี้ย
ใช่ค่ะลื
จะรู้สึกเลย
่น
ทันทีเลยเหรอฮะ
รู้สึกทันทีจะในวันแรกเลยจริงๆ
โอ้โห
ค่ะ
เออ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยที่ที่พี่จะดูอายุมากกว่านี้เนี่ยเพราะว่าหน้าเราหยาบกร้านและรูขุมขนกว้าง
ครับ
แต่พอเราใช้แล้วเนี่ยหน้าเรานุ่มเนียนขึ้นแล้วรูขุมขนเราก็แคบลงมันก็เลยดูเป็นคนหน้าปิ๊ง
เขาบอกว่ามันนุ่มเหมือนก้นเด็กเลยจริงไหม
จริง
จริงเหรอ
จริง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 
อ๋อจริงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะเนียนรู้สึกตั้งแต่คืนแรกเลยแล้วหน้าเราดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่เพราะแต่
เป็นไงใส
คือมันรูขุมขนมันกระชับแล้วว่าลื่นเหมือนที่อาจารย์บอกใช่ค่ะ
รูขุมขนกระชับ
อืม
แล้วรูขุมขนกระชับหน้ามันก็จะเนียนใส
มันอุดตันเปล่า
ไม่ใช่ ตอนพี่ไปบรรยาย
ครับ
เรื่องการเมือง
อืม
นะคะที่ประเทศฝรั่งเศส
โอ้โห
อ่าบรรยายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกันที่โต๊ะใหญ่มากเลยนะนะคะที่สถานทูตแล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวแค่มีคำถามอะไรเนี่ยก็ไปถามกันแล้วกันนะที่โต๊ะกินข้าว
ครับ อืม อืม อ่า
ปรากฏพนักโต๊ะกินข้าวเขาไม่ได้ถามเรื่องการเมืองพี่เลย หน้าอาจารย์ทำอะไรมา
<laughs> ไม่ได้ถามเรื่องที่บรรยายเลย
เขาบอกว่านั่งมองหน้าอาจารย์ตลอดระยะเวลาของการบรรยายแล้วมีคำถามในใจมาว่าอาจารย์ไปทำอะไรกันหน้าอาจารย์มา
นี่ตกลงดีหรือไม่ดีเนี่ย
ก็ดีไง
ไม่ใช่ว่าได้ฟังหรือเปล่าอะที่ที่บรรยาย
ไม่เขาฟังแต่ในขณะฟังเนี่ยเขาก็
ตาก็มองเรา
ทำไมหน้าเงี้ยทำไมหน้าเงี้ยแล้วก็ในใจก็นึกว่าจะถามพี่ก็ต้องตอบว่าใช้ครีมมังคุดของไทย
อืม อืมอันเนี้ยอย่างกรณีของคุณดารา ไม่ได้คิดไปเองด้วยใช่ไหม
ไม่ได้คิดไปเองเลยค่ะ
มีเพื่อนมีคน
แหม
ไม่คิดไปเอง
รอบข้างบอกไหม
มันมีประจักษ์พยาน
รู้สึกเพราะเราใช้เราใช้แล้วเราครีมที่เราใช้อยู่ประจำเราจะทราบใช่ไหมคะว่ามันเป็นยังไงแต่นี่อาจารย์บอกว่าคืนแรกจะรู้เลยแล้วมันรู้จริงๆเวลาทาพอซึมแล้วก็ทาซึมแล้วทาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
พอหลังจากได้ครึ่งตลับเนี่ยหน้าจะเรียบแบบมันลื่นเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวไอ้พวกไอ้พวกอะไรที่ทาหน้าเนี่ยบางคนเขากลัวนะเพราะว่าบางคนผิวแพ้ง่าย
เนียนเลย
อืม
บางคนเนี่ยผิวบอบบางก่อนจะทาบางคนมีผื่นมีคันไม่กลัวเลย
ไม่อันนี้ต้องเตือนก่อน
อืม
ก่อนจะใช้เนี่ยให้ดูหน้าตัวเองก่อนว่าหน้าแห้งหรือหน้ามัน บางคนที่ไปใช้แล้วมีปัญหาเนี่ยเพราะใช้ผิด
อ๋อ
ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับหน้าแห้ง
คนผิวแห้ง
เขาก็จะเพิ่มน้ำมันให้หน้าเรา แต่หน้าเรามันอยู่แล้วไปใช้แบบนั้นเนี่ยมันไปใหญ่เลย
อ๋อ
อ่าและในขณะเดียวกันเขาบอกอันนี้เหมาะสำหรับคนผิวมันใช่ไหมคะก็แปลว่าเขาจะลดความมันให้กับเราแต่เราหน้าแห้งเราไปใช้ตรงนั้น
ครับ อืม ก็ต้องเพิ่มความมัน
หน้าตึงเป็นขลุยเลยอ่าเพราะฉะนั้นต้องรู้อันนี้สำคัญมากสำคัญ
อ่า อย่างคุณดารานี่ทุกวันนี้ก็ยังใช้
ใช้ค่ะใช้ต่อเนื่องดีมากไอตอนที่ดูในรายการไม่ทราบว่าเขาทาใต้ตาได้หรือเปล่านะแต่ดารันเอาไปทาใต้ตา
ใช้ต่อเนื่องมาตลอด
ทา
ได้ค่ะ
พี่ทาข้าง
นะ
แล้วใช่แต่ก่อนจะมีแบบริ้วรอยตรงนี้เยอะเลยนะคะเพราะคืออายุเยอะแล้วนะ
หน้า
อ๋อ
แล้วพอใช้แล้วดีค่ะเลขสามแล้ว
จริงเหรอฮะ เดี๋ยวขอขอขออนุญาตเลขสามแล้วเหรอฮะประชานิเวศแล้วเหรอฮะ
สามกว่าแล้ว
เกือบถึงหลักสี่แล้วนะ
ไอ้เขาเลยงามวงวานไปแล้ว
เหรอนี่ผมยังนึกว่าอยู่แถวดินแดงอยู่เลยอ่ะโอ้
<laughs>
ไม่งั้นต้องรอมาละ
ก็เหมือนพี่เนี่ย
นะ
อายุรังสิตเนี่ยหน้าอยู่แถวดอนเมือง
นั่นแน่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 แวะเข้าไปกรมทหารนะ
แต่จริงๆนะ
ครับ
มันกระชากวัยให้เราได้จริงๆต้นอันนี้ต้องขอยืนยันเลย
อืม อืม
พี่เนี่ยใช้มาเอ๊ะจะนับจำนวนปีเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าพี่ทำงานกับอาจารย์พิเชษกี่ปีพี่ก็ใช้เท่านั้นปีอ่ะ
ซึ่งไม่มีปัญหาอะไรเลย
โอ้อาจารย์พิเชษจับพี่ใช้ตั้งแต่ปีแรกเลย
อ่าและอย่างของคุณดารันก็เหมือนกัน
เหมือนกันแล้วที่สำคัญคือดารันเป็นคนมีแก้มแล้วทีนี้คือเวลาผู้หญิงอายุมากขึ้นแก้มเขาจะคล้อยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เวลาใช้เนี่ยรูปขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหน้าเราก็ได้รูปมากขึ้น
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็
อ๋อมันช่วยกระชับด้วยเห
ช่วยกระชับได้
ตึง
รอ
รูปมากขึ้นอะไรเงี้ย
ตึงตึง
เคยลองแบบว่าลองแค่ครึ่งเดียวอะค่ะอาจารย์แบบลองครึ่งเดียวดูกระจกหน้าด้านนี้ยกขึ้นด้านนี้ห้อยเลย
ใช้ครั้งนี้เลย
มิน่าล่ะผมทาแต่หู
ไม่ได้หูตึง เอางี้ พี่ใช้สรุปคำนี้นะ
ครับ
ตึงใสเนียนขอใช้สามคำนี้แหละ
อืม อ
คือใบหน้าเต่งตึง
ืม ครับ
สดใสเป็นประกายมีออร่า
อืม
นวลเนียนรูขุมขนกระชับ
โอ้โห
พอไหม
พอพอแล้วพอแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปผ่าน
พอยัง ตรงนี้สวยยัง
มีดหมอไม่ต้องเจอเข็มไม่ต้องเจอยาอะไรที่มันรุนแรง
อ่า โอ้ยวันนั้นพี่ไปดูพี่ทำรายการหมอชิดเจ้าลิงจะมาดูตะเข็บหูพี่ให้ได้
<laughs> ดูว่ากระชากรั้งไปเท่าไหร่
อ่าบอกอาจารย์หน้าอย่างเงี้ยไหนดูแผลที่บอกอ่าดูดูดูไปดูไปเลยไปจะดูหลังเข็มจะไปดูหลังหูหลัง
เออ
ไทยทองของแถวเนี่ยไม่มี
นี่บอกเพื่อนฝูงไหม
ก็บอกคือตอนแรกไม่ได้บอกตอนแรกเพื่อนก็จะเห็น
อ่าอ่า
ว่าเปลี่ยนไปมีครั้งหนึ่งไปเจอเพื่อนนัดเจอตั้งนานแล้วสมัยมปลายมาเจอนัดเจอกันที่ร้านเซเว่นเซนอาจารย์แล้วทีนี้คือเขานั่งข้างหน้าดารันก็เลยไปนั่งตรงหน้าเขาแหละเขาบอกโทษนะคะมีคนมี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 คนนั่งแล้วอะไรเงี้ยเขาจำเราไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ อืม
เขาจำเบอร์ใช่จำไม่ได้เพราะผิวก็เปลี่ยนรูปร่างก็เปลี่ยนหน้าก็ดูเด็กลงอะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อนยังจำไม่ได้เลยเหรอ โอ
สุดยอด
เขายังบอกว่าไปทำศัลยกรร้มที่ไหนด้วยนะ
อ่างั้นรูปร่าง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 เปลี่ยนยังไง
เอ่อก็คือแต่ก่อนเนี่ยดารันจะมีปัญหาช่วงล่างนะคะขาจะใหญ่
อ่า
ครับ
ก็คือจะไม่กล้าใส่กางเกงไม่ใส่อะไรนะกระโปรงอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีเซลลูไลท์ใช่ค่ะเคยคิดว่าเก็บตังค์แล้วจะไปทำศัลยกรรมเลยนะ
กระโปรงสั้นอ่า
โอ้
เก็บได้เป็นแสนหนูจะ
ไปดูดเอา
เป็น
ไปทำ
ใช่ไหม
แสนนะจ๊ะเป็นแส
ใช่ <laughs> หนูเก็บได้นะหนูเก็บได้แล้วหนูกำลังจะไปทำแล้วดูในรายการทีวีเนี่ยค่ะ
น อ่า
เออ
ทีนี้เอาเป็น
ก็เลยซื้อ
เอาเป็นขวดละพันดีกว่าเนาะ
เสียตังค์น้อยกว่าอีกนะเนี่ย
ก็เลยมาใช้ใช่
ไม่คือหลัก
เออ
ค่ะ
พันไงหลักพันแล้วใช้ไปประมาณสักยี่สิบขวดเนี่ยมันก็สบายใจแล้ว
ครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ไม่กลัวเจ็บอะไรอย่างงี้ด้วยก็ไปใช้ก็เห็นผลข้างละสามขวดรู้เลยค่ะ
อืม ครับ อืม
อ่าเห็นไหม
แล้วเซลลูไลท์ที่เป็นคลื่นๆนี่หายจริงๆใช่คือเรียบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผิวส้มกลายเป็นเรียบเลย เออ ครับ
อืม
อือหือใช้ดีค่ะดี
อืม นะครับไม่มีผลข้างเคียงไม่มี
อือหือ ผลข้างเคียงก็คือสวยขึ้น
พี่อยากจะบอ
ค่ะ
อืมอยาก
กว่าอะไรรู้ไหมก่อนหน้าที่พี่จะเจอครีมตัวนี้นะต้น
<laughs> ครับ
พี่ซื้อครีมจากเมืองนอกฝรั่งเศสบ้างสวิสบ้าง
อืมอืม
กระปุกเป็นแปดพันห้าพันนะบางกระปุกเนี่ยหมื่นกว่า
เออเออฮะ
ตอนนี้เหรอ ราคาสนนราคาเนี่ยมันเป็นหลักพันและพันต้นต
อ้า
นอ่ย่างเงี้ย
คุ้มกว่าด้วย
ใช่
แล้วที่สำคัญก็คือเป็นเป็นลักษณะของสิ่งที่มันเหมาะกับคนไทย
คือเริ่มต้นเนี่ยนะ ปรับผิวหน้าตัวเองก่อน
ครับ
เอาเจ็ดตลับไปใช้ก่อน
อืม
นะคะใช้เช้าใช้เย็น หนึ่งตลับต่อหนึ่งวันเช้าเย็น
อืม
เจ็ดวัน
เห็นผลเลย
เหมือนปรับผิวดินก่อนสร้างบ้าน
โอ้ <laughs> ทำเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันคุณอรัน
อ๋อของดารันเองเนี่ยก็คือตอนนั้นคุยอาจารย์บอกว่าให้ใช้เช้าแล้วก็เย็นใช่ไหมคะแต่เพลินตอนเช้าเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้เวลานานดังนั้นก็เลยเปลี่ยนว่าเป็นกลางคืนครึ่งตลับ
คือมันมันต้องครึ่งมันต้องครึ่งตลับเนี่ยมันจะต้องใช้เยอะ
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าใช้เป็นเฉพาะกลางคืนก็คือตลับหนึ่งสองคืน
มาก อืม อ่า
ใช่ค่ะก็คือก็ก็เห็นผล
ก็เขาแปลว่าเขาปรับหน้าสิบ
เห็นผลเลย
ใช่
สี่วัน
สิบสี่คืนใช่ค่ะก็ดี
แล้วก็พอจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีเป็นขวด
ครับ
ค่ะ
นะคะเป็นความต่อเนื่องหลังจากที่เราปรับหน้าดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็
อืม
ทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วพี่เนี่ยใช้อย่างต่อเนื่อง พี่ไปเมืองนอกเมืองนาพี่ก็เอาไป
อืมมันเป็นการเมนเทนไป
โอ้พี่ไม่ได้ไปใช้ครีมฝรั่งฝรั่งไม่ใช่แหมวันนี้ไปฝรั่งเศสใช้ครีมฝรั่งเศสวันนี้ไปสวิตใช้ครีมสวิตวันนี้ไปอเมริกาใช้ครีมอเมริกาไม่เลยจะไปว่าเห็ดเจ็ดย่านน้ำที่ไหนยังไงครีมมังคุดของไทยนี่แหละ
อ่า นั่นแหละนั่นก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะครับวันนี้รู้สึกมีความสุข
ค่ะ
รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ก็มั่นใจค่ะ
นะครับหน้าที่การงานเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะก็ก็ดีแล้วก็คือเรามีความสุขพอผู้หญิงอ่ะทุกคนถ้าเกิดเราดูดีเราดูสวยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดความมั่นใจเวลาทำอะไรก็มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ หน้าที่การงานมันก็เรียกว่าไปได้
ก็ดีใช่
เรา
เออ
หน้าตาสดใสผ่องพรรณอะไรเงี้ย
ต้องทำอย่างพี่นะ ไปงานศิษย์เก่าทุกปี
ใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เมื่อก่อนมันก็ได้ไปแล้วพี่อ่ะ
อืม
เออ
โอ้ตั้งแต่ใช้ครีมมังคุดนั่นนี่นะไปตลอด
นะก็ยกมือไหว้เพื่อนเนี่ยใครจะไม่มีความสุขล่ะ
อืม
<laughs> อ่าครับวันนี้ขอบคุณคุณดารันมากนะครับที่ได้มาช่วยกันที่จะพูดถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับคนไทยแล้วก็เป็นสิ่งที่มาจากคนไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดี
ที่สำคัญเลยก็คือทำให้คนไทยอย่างเราเนี่ยมีความสุขและสวยได้ด้วย
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
บ